โอบค่ะ
กี้ค่ะ
โอ้พี่จำตึกนี้ได้ไหมคะ
จำได้แม่นยำค่ะคุณโอบเพราะว่าตรงนี้นะคะเคยเป็นที่ทำงานเก่าของดิฉันค่ะ
แต่ก่อนเราเป็น casting อยู่หับโพหิน ซึ่งออฟฟิศอยู่ตรงนี้
เกรียงไกรมากอยู่ตรงมุมเลย
ก็นะ ก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็จะซิ่งมอเตอร์ไซค์นี่ไงพี่วินนั่งมองกันอยู่สวัสดีค่ะนี่ไงพี่พี่วิน
ก็คือวินนี้สวัสดีค่ะ
แหละ
เขาจำเราไม่ได้หรอกเพราะว่าเราหน้าเปลี่ยนมาก
มึงมึงดังนั้นในซอยเนี้ยคือซอยสุขุมวิทสามสิบเก้าเราก็จะเซียนมากเพราะว่าเราทำงานที่นี่มานานเนาะหลายปีเข้านอกออกใน
ก็คือ ปรุโปร่งมาก
แต่ว่าการที่มาที่ซอยสุขุมวิทสามสิบเก้านี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับที่ทำงานเก่า รายการของเราวัตถุประสงค์คืออยากไปร้านที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
ก็คือความเงียบความเหงาอะไรของร้านนางอะเนาะ เป็นอะไรมันเป็นอะไรมึง
ลื่น นี่ถึงร้านเพื่อนแล้ว
ร้านเพื่อนก็คือร้าน
อรรถรสอีเทอรี่ค่ะอยู่ซอยสุขุมวิทสามสิบเก้าก็จะเข้าได้ทั้งเพชรบุรีทั้งสุขุมวิทซึ่งวันนี้เนี่ยที่เขาไม่ยอมให้เรามาถ่ายจริงๆแล้วเนี่ยเขามีธุระเขาเลยอยู่ร้านก็คือว่าเป็นวันเกิดหลาน
แต่เราแคร์ไหมคะ
เราไม่แคร์เรากลับมาร่วมงานวันเกิดเขาด้วย
เผื่อได้กินอะไรฟรีๆอะเนาะไปค่ะ
อรรถรสอีเทอรี่ค่ะ
เชิญ
อรรถรสเป็นร้านที่ฉันมาบ่อย
มึง ระหว่างเดินมาเล็บก็หักว่ะ
แคลเซียมเป็นสิ่งสำคัญสำหรับหญิงวัยกลางคนถ้าเดินเดินแล้วเล็บหลุดอย่างเงี้ยมึงต้องกินปลาเล็กปลาน้อย
ก็คือเรื่องปกติเหมือนการลื่นล้มของคุณโอบ พี่มอสปฏิภาณ
นี่คือแขกรับเชิญรายการเราค่ะพี่มอสมางานวันเกิดที่นี่เราก็เลยเนียนไปติดไวเลสพี่มอสกันสวัสดีค่ะ แคร์เลย
ชุบอยู่ลูกชุบ
และกิจกรรมของเด็ก
ค่ะอันนี้
มีสาระกว่ากิจกรรมรายการเราอีก เออ ยายแปมเพื่อนเราอยู่ในนี้
เธอออกมาเธอออกมา เด็กๆตกใจเด็กๆตกใจพวก
เซอร์ไพรส์มาก
มันเป็นรายการแบบ
เรา
อ่ะ
รายการโบราณเซอร์ไพรส์จังเลยอะ
เข้ามา
ไม่ได้นัดมาก่อนเลย
ค่ะ
จริงเด็กๆเซอร์ไพรส์มากว่าทำไมป้าป้านี่ปลอมจังเลยโตมากูจะไม่เป็นอย่างนี้เรา
อะไรกันเนี่ย
เราอย่าไปละลาบละล้วงหลานเขา
ออกไปจาก
เด็ก
ใช่
เราไปก่อน
เขากำลังทำลูกชุบกันอยู่
เราไปจากตรงนี้
เราไปบายพี่มอสด้วยพี่มอสสวัสดีค่ะ
เราต้องออกมาก่อน พี่มอสขอบพระคุณค่ะเลย
เนี่ยดูสิแล้วตอนนี้คนดูเขาก็บอกแล้วว่าว่าเอาพี่มอสมาแทนได้ไหม
ใครคะลูก
เรื่องไม่ต้องคนดูหรอกฉันนี่แหละบอก
แต่เราไปนั่งก่อนนะ
ไปนั่งสินั่งสิก็มีคุณแม่สามีเนาะ
ทำไมร้านนี้ สวัสดีค่ะ
ฝากน้องพาน้องมาสวัสด
เขาพาพามาแนะนำคุณแม่สามี
ี
ใช่ค่ะ
นี้
ไม่เปลี่ยนเรื่องเลย
มารดาผัวกับสะใภ้ถ่ายรูปกัน
จ้ะ
ระหว่างที่คุณปอคุยขิงข่านะคะเรื่องโรงเรียนอยู่ฉันจะมาชมเครื่องลายคราม
อ่ะ ได้สิ
อะไรนี่อะไร
ก็คือ Harper's Bazaar
เฮ้ยไปพาริส
แล้วนั่นคือใครวิโอเลตวอเทียเหรอ
ใช่
เธอมีสิทธิ์และเสียงอะไรขนาดนั้นเหรอวิโอเลตวอเทียฮะ
เอามือออกไปจากไอซ์อยู่ดีนะ
เราถึงขั้นที่เราทะเลาะกับ
เอ็มวี
magazine แล้วเหรอคุณแม่
นี่คืออะไรเหรอคะ
อันนี้เป็นเมนูแรกที่จะให้มาทานกัน
รีบกินก่อนที่ป้าโอบจะแบบ
ใช่ค่ะอันนี้ของเราหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
เธอเธอแวะเหมือนฉันเลยเขาบอกว่ารอก่อนพี่เดี๋ยวเขามาเสิร์ฟ
อ๋อเหรอ อ๋อ ที่นี่เป็นร้านอาหารไทยโบราณ
ใช่
จริงๆจะเรียกว่าอาหารไทยโบราณเลยเพราะว่ามันไม่ได้เปิดมานานขนาดนั้นแต่สูตรอาหารเนี่ยก็เป็นสูตรโบราณที่จะพยายามปรับเปลี่ยนให้น้อยที่สุดหรือไม่เปลี่ยนเลย
ค่ะ ซึ่งยายก็ได้ไปเรียนก่อนมา
อืม
ไปเรียนก่อนมา
แล้วทำออกมาได้ดีไหม
ไม่ดีไง วันนี้ก็คืออบกี้ยกซดนะ
ใช่ ไหนๆพูดถึงแล้ว
ขอให้ย้อนกลับไปเรื่องนี้หน่อย
พูดถึงนิดนึงว่าทำไมถึงเกิดชื่อรายการที่ดีมากๆนั้นได้
เราก็คือต้องเข้าใจความป้าเป็ด
ป้าเป็ดคือ
ป้าเป็ดคือผู้จัดการถูกต้อง
ป้าเป็ดเป็นผู้จัดการของเราคุณป๋อมแปมนะเนาะ
ที่
เฮ้ยเขาเขาเอาของกินไปไหนวะ
อ่ะ
มึงอย่าล็อกแรกสิมึงคุย ฟังเรื่องป้าเป็ดก่อนป้าเป็ดยังไงนะคะ
ป้าเป็ดป้าเป็ด
ได้คือป้าเป็ดก็คือเป็นผู้จัดการส่วนตัวซึ่งมีความรู้ทุกอย่างยกเว้นเรื่องจริง
ค่ะ ป้าเป็ด
ก็บอกว่าเอายังไงลงคิววันเสาร์บ่ายหน่อยกี้ซดโอปโซ้ยนางก็ลงคิวแล้วก็ส่งมาให้ว่าอ่ะวันเสาร์บ่ายถ่ายรายการอบกี้ยกซดอบกี้ยกซด
นั่น
ป้าเป็ดมาไหมคะ
ป้าเป็ดไม่ได้มา
จบตรงนี้แหละ
เป็นป้าเป็ดพูดแล้วน้ำตามันจะไหลเป็น
เอามึงไม่ต้องหาเหตุผล
ป้าเป็ด
ผู้จัดการส่วนตัวที่ไม่ดูแลไม่ตามไม่รับโทรศัพท์
ไม่ตาม ไม่ตาม ไม่ใช่ไม่รับโทรศัพท์ยายแป๋มอย่างเดียวนะลูกค้าก็ไม่รับ
ก็คือลูกค้าโทรมาหาเนี่ยบอกว่าฮัลโหลคุณป๋อมแปมคะขอเบอร์ป้าเป็ดหน่อยได้ไหมคะในเรื่องอะไรคะเรื่องงานคุณป๋อมแปมเนี่ยค่ะ
ก็ไม่รับ ก็ถ้าเกิดใครจะติดต่อป้า
เรื่องป้าเป็ด
เออ
เป็ดให้ติดต่อคุณป๋อมแปมก่อน
ใช่
ใช่แล้วเดี๋ยวยายแป๋มจะติดต่อป้าเป็ดให้อีกทีหนึ่ง
ถูก
ซึ่งที่เห็นเนี่ยคือตั้งแต่โควิดมานี่ร้านเพิ่งฟื้นใช่ไหม
ไหมครับ ก็มีมาเรื่อยๆตั้งแต่เขาเปิดมาก็แล้วก็มีการตามนโยบายเราเราจัดโต๊ะให้ห่างกันเยอะขึ้น
ก็มาก็
อืม
แล้วก็เน้นมีการทำ delivery ก่อนนี้คือจะมี
ไปส่งเองหรือเปล่า
ดิฉันก็คือทางโอคอฟฟี่ได้ส่งเองหรือไม่ก็ลองถาม
ทำไมต้องย้อนน่ะเรามีเรามี messenger เรามี
<laughs> เป็นสิ่งที่ไม่ควรถามเลยใช่
เปิดต้องการอ๋อ
messenger มีอะไรกินมั่งอะฉันหิวอ่ะ
ยวนโอนที่สั่งให้หลายอย่าง
ฉันเคยมีอะไรที่ชอบอย่างหนึ่งวะ
ฉันชอบไอ้นี่ที่สุดไข่พะโล้ที่เนี่ย the best
ไข่พะโล้ที่นี่ดีมาก
ไข่พะโล้ที่นี่คือที่สุดของไข่พะโล้โลก
เออใช่ ไข่พะโล้
นี่คือรางวัลโนเบลสาขาไข่พะโล้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมีเครื่องดื่มให้ก่อนเพราะหลายคนไม่ค่อย สับปะรดกระชายใครรับดี
ได้หมดอะเสาวรสอยู่ไรเสาวรสไร
อะไรนะ
อันนี้คืออะไรนะฮะ อันนี้ให้
อะไรปาปิคอนนะ
Tropical Tea
อันนี้ดูดีนะดูจะอิ่มได้เลย
<laughs>
ถ้ามาแล้วไม่มีเงินก็สั่งอันนี้ไปได้ไหมมึงได้ไหมมึง
หืม มึง อุ้ยดีไง
อุ้ย แม่อยากให้จิ้มมะกรูดโมฮิโต้มากเลย
พวกเธอกินง่ายหมดแต่ถึงฉันต้องชูคอขึ้นมากิน
<laughs> เหมาะกับคนหัวสูงอย่างเธอ
อืม
มึง
อันนี้อร่อยมาก
วันนี้ดีไหมแม่ลองจิ้มแม่ลองจิ้ม
อร่อยมากอุ้ยอร่อยมาก
นี่
<laughs> มึงกินเลอะกว่าหลานห้องนู้นอีก
ให้จิ้มทำไมอ่ะ
เดี๋ยวอาหารเริ่มมาแล้วเชิญค่ะเมนูอะไร
เฮ้ยแต่ทำให้เรารู้สึกว่า
นี่
อ่ะ
แบบ
อันเมนูนี้เดี๋ยวขอเล่าให้ฟังก่อนมันเกิดจากแบบเป็นเป็นเทศกาลรากบัวเอาบัวมาทำเป็นนู่นนี่นั่นมาเป็นไหลบัวเป็นอะไรอันเนี้ย
เดี๋ยวดิ
คือเป็นรากบัวเอามาฝานแล้วทอดกรอบ
คุณอนุญาตให้เขากินแล้วเหรอ
ทานได้เลยขายดีมากจนมาเป็นเมนูหลักของ
ไม่บอกอะ
อืมนี่รากบัวจริงๆเหรอ
อะไรมั้ง รากบัวทำไม
มึงปลอมมั้งเนี่ย
มันเหมือนอันนี้
อร่อย
มันฝรั่งทอดอืม
ใช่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  อืม
ชุดเครื่องว่างค่ะ
อื ม
เมนูของอรรถรสแต่ละอย่างเนี่ยจะเป็นสูตรที่ประยุกต์น้อยมากคือพยายามมายังไงมาอย่างนั้น
อ่ะ ใช่
อันที่เราว่ามันเด็ดอ่ะคืออันเนี้ย
คืออันนี้
ใช่เมี่ยงคำบัวหลวงอันเนี้ยที่จะไม่เหมือนที่อื่นคือน้ำราด
เพราะว่า บัวอันนี้ก็คือไหว้มาแล้วด้วยเมื่อคืนถูกไหม
อืม อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้คืออะไรคะ
อันไหนอันนี้เขาเรียกว่าประทัดจีนค่ะ
ปลาชัดจีนค่ะ
ประทัดจีนมันคือฟองเต้าหู้
จี
อุ้ยชอบกินจิ้มได้ไหม
อุ้ยฉันชอบกินของเต้าหู้
จิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลยไม่ชิมเลย
ฉันฉันจะดูไม่มีอะไร
ทุกอย่างให้กินได้แล้วใช่ไหมอะ
ใช่ทานได้แล้ว
อืมอร่อย
อันนี้คือ
ฉันขอทานเมี่ยงบุกินยังไงอะ
หยิบมาทั้งหมด
เอาเข้าปาก
นี่เหรอเอาไปชะพูไปด้วย
ใบชะพลูไปด้วยก็ได้
และเหมือนเคยอาหารชาววังกินแบบชาวบ้านเหมือนเดิม
เธอมีเด็กมางานวันเกิดอีกแล้วว่าฉันโทรตามอลินอารันมาจอยตรงนี้ได้ไหม
ได้ได้นะ
อืม
เนอะเป็นไง
อร่อยมันคือแบบมีทุกกลิ่นเลยอ่ะ
ใช่แซงว่ากุ้งด้วยเห
แกง
โอ้
แซง
รอ
สร้างว่ากุ้งจริงจัง
ว่า อันนี้คืออะไรคะคุณป๊อบไอ้ที่มันเป็นกรอบๆอยู่ข้างบนเนี่ย
คือปลาดุกฟูฮะ
ปลาดุกฟ
อื
ู
ม
คือแซงว่าเนี่ยเดิมมันเป็นการไหลมาจากยำไตปลาของชาวบ้านเนื่องมาไตปลาบางทีเด็กบ้างคนแก่แล้วทานอาจจะมีท้องเสีย
อืม
เขาก็เลยไปขยับให้มันใช้ปลาดุกฟูใช้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าแซงว่า
เล่าสิแม่
อืมมาก
อันนี้กินแล้วมันจะต้องสดชื่นว่ามันจะได้แบบ fresh ครับ
มันเหมือนยำมาแหละแต่ข้างในมันมี texture ของต่างๆเยอะมากอ่ะ
ความแซงว่าหลายที่ทำนะแต่ว่าแซงว่าที่ถูกต้องกินแล้วต้อง fresh
เฮ้ย
เฮ้ยแม่
มึง มึง
มึงต้องออกกำลังกายนะเว้ย
อืมมีความหวานนิดๆหอมแล้วสดชื่น
ใช่ อันเนี้ยเป็นที่อีฉันต้องไปเรียนทำหรือป่ะ
เอาเหรอ
อีกคำหนึ่งแล้วกันเธอจะเรียนเมื่อไหร่
เนี่ย
เขาไปเรียนมาแล้วเขาถึงเปิดร้านไง
อะไรนะเขาไปเรียนมาแล้วไปเรียนมาแล้ว
เธอต้องสอนฉันสิ
ได้
เนี่ยที่เรามาอรรถรสไม่ใช่เป็นเพราะร้านยายนะแต่ร้านนี้คืออร่อยจริงๆอันนั้นอะไรเอ่ยคะ
อร่อยจริง
อืม
แกงรันจวนอร่อยมาก
จำไม่ได้ละ
แกงรันจวนนี้จะเป็นแกงที่แบบใช้น้ำพริกกะปิ
อ่ะ ลองอันนี้ก็คือแกงรันจวนกับข้าว
คือแกงรันจวนเนี่ยพื้นเพเวลาเราตำน้ำพริกกะปิมันจะเหลือเสมอนั่นแหละเนี่ยเขาก็เลยมาทำแกงต่อในวันรุ่งขึ้นอย่างเงี้ย
น้ำเขาบอกว่า กระเด็น
คืนนี้จะมาไหมลูก
รันจวนมาก ปลาหมึกเด้งมากนึกว่ากินรองเท้าแตะ
เนี่ย
แต่ว่าอย่าลืมแวะกลับไปแจ้งว่าเหมือนเดิม
อืม อร่อยมาก
ยังไง
พี่โอบเป็นอะไรอะคะงงมากเลยอะ โอ้ยตายแล้ว
นี่คือขนมจีนซาวน้ำแจงลอน
อันนี้ที่สั่งมาเพราะว่าเรารู้สึกว่าซาวน้ำของเราเป็นไม่กี่เจ้าที่แจงรอนมาเสิร์ฟด้วยแต่ว่าจริงๆที่เนี้ยเธอเชื่อมามันเหมือนแบบ
อืม
เออเออเออ
มันเป็นเรื่องของอรรถรสที่อยากให้ดูอันเนี้ยค่ะ
มันมันแปลกตรงที่นี่ก้อนอิฐเหรอหรืออะไรดูใหญ่
คือไม่ใช่หมึกแบบ
เนี่ยแล้วพอจะบอกว่าไข่พะโล้ร้านเนี้ยเขาไม่ได้หั่นเหมือนที่เรากินกันมาตลอดนะเขาจะหั่นอย่างเงี้ย
มากเลยอะ ค่ะอย่างนี้ดีมากเลยไม่ตีกันดี
ไม่ตีนี่
นะ
กินแล้วนะอย่างเงี้ย
นะ โอ้ยโอ้ยวันนี้ วันนี้สร้างวันนี้สร้างวันนี้สร้างว่ารสชาติดีมาก
ไข่ขาวมันจะเหนียว
แล้วคุณแม่จะได้รสของน้ำพะโล้ในไข่ด้วยอะ
อีนี่ไม่ทำอะไรนะอยู่กับอีนี่ใช่ไหมหมดหรือเปล่า
มึงให้เกียรติเขาด้วยกันเรียกว่าเอานะ
อีนี่อ่ะแม่จะลองชิมเนี่ยมันมันมันคุณยายจะ
แต่ฉันชอบกินไข่
คุณยายคุกเลยคุณยายคุก
พูด อันนี้คืออะไรอ่ะ
ฉัน
ขิงหรือเปล่า
ขิง
move on จากอันนี้ไม่ได้
ไม่ชอบกินขิงอ่ะ
ก็นี่ไงฉันถึงไม่คลุกให้ไงมันต้องคลุกไปทั้งหมดหรือเปล่าไม่รู้
ออกออก
นี่
ทำไม่เป็นน่ะแม่
ฉันเป็นฉันเป็น
หนูหนู
เออ
พี่มอส
ขอทิชชู่พี่หน่อยอ้าว
พี่ปอแปมลุกเลยพี่พี่มอสนั่งนี่เลยค่ะพี่ปอแปมลุกเลยพี่แบบ
รับอะไรอีกคะ
ลุก
ไปเลยพี่มอสจะได้นั่ง
อันเนี้ย นี่กินคนเดียวเลยจาน
จริงเหรอคะ
ปอก็อยากกินคนเดียวยายแปมไม่ให้
จริงๆอันนี้โกรธมาก
เขากินยังไงพี่มอสนี่คลุกเองไม่อร่อยเนี่ยเห็นไหม
แล้วไปโกรธเขาทำไมอ่ะ
ไม่จริงๆต้อง
คลุกอย่างนี้เหรอ
ลงไปเลยคลุก
เห็นไหม
ก่อน
อ่ะพ่อทำไหมนะพ่อทำไหม
นี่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 
พ่อทำให้หน่อยจ้ะเธอเธอร้านนี้จ้างบริกรดีมากหน้างานดีนะเนี่ยงานดีมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวจัดให้ นี่ กินเผ็ดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
นี่นี่
จริงๆก็ทำอย่างนั้นแหละแต่ปุ๊กกี้ไม่กินขิงอะมันเรื่อง
กินก็ได้กินก็ได้
มันเรื่องเยอะว่าเราไม่กิน
อ๋อ
อย่าบอกคุณพ่อสิ
ขิงซะ
พอพี่มอสมาปุ๊กกี้กินได้ทั้งถ้วยเลย
กินได้ขิงกินได้ค่ะ
ใช่เขาต้องคลุกแบบนี้
ลูกจะปะ
มันเหมือนอ้วกลูกดิฉันเลยอะค่ะคุณ
เอาตักกันเองนั่นแหละ
เอาชิมชิมอ่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะพี่มอส
เดี๋ยวชิมพี่
พ่อ
ขยำมีไปเทด้วยแหละ
มอสก่อนชิมของพี่มอสชิมพี่มอสว่าแบบนี่ขนมจีนซาวน้ำฝีมือคุณมอสปฏิภาณ
นี่นะ นี่
และพี่มอสมาแค่คลุกด้วยนะแม่กลัวร้องไห้แล้วนะตอนนี้
ขิง
<laughs>
เราน้ำหาอร่อยอร่อยยาก
เฮ้ยทำไมฉันไม่ได้นี้เลยวะเนี่ยนี่เขาต้องแบ่งกันเปล่าวะ
ไม่ต้องไม่ต้องไปกินทานไปเถอะ
พอถามรู้สึกผิดเลยเพราะเอามาไว้ในจานตัวเอง
อ๋อ
ได้เลยค่ะ
เฮ้ยอันนี้อร่อยมากอ่ะ
เดี๋ยวจะได้ฝากไปทานอันไหนอ่ะใช่ใช่
อันนี้อร่อยมาก มันแบบเหมือนทอดมันแต่ไม่ใช่ทอดมัน
มันคือทอดมันที่เป็นย่างอ่ะ
เออมันหนึบมาก
อัน
ซาวน้ำสิบเต็มสิบเลยว่ะ
รู้ขอบพระคุณค่ะ
สิบสิบไม่หักเลยอ่ะจริงๆการมากินข้าวกับเพื่อนก็ดีเนอะมันไม่ต้องแบบค่าไง
อร่อยมาก เลย
เวลาฉันกินข้าวกับเพื่อนฉันจะไม่ค่อยได้กินเพราะฉันจะคุยเพราะปกติฉันกินข้าวของฉันคนเดียว
ทำไมอ่ะ
แล้วฉันไม่ค่อยมีใครคุยด้วยหลังๆ
เอาจริงๆนะยายยายว่าฉันกับกี้มีเพื่อนนอกจากเธอหรอ
เราก็ไม่มีเลย
แล้วเธอชอบย้ายไปอยู่สายใหม่ด้วยแบบซื้อคอนโดกลางเมืองเก่าแล้วจะได้เจอเพื่อนบ่อยแม่งเพื่อนหนีไปสุขาห้ากันหมดเลย อ่ะคุณแม่เริ่มอิ่มอาหาร
ยังยัง
เธอจะตัดบทเหรอโอ้ตายห่า
แขกนะ
ชอบการอุทานไตห่ากลางร้านติดอ่ะ
มึง โอ้ my god เฮ้ยกล้วยแขกคือ snack ที่เลิศเล่าสิคะ
เนี่ย จริงๆกล้วย กล้วยแขกนี่คือทิ้งไว้นะเจ็ดแปดปียังไม่เลิกกรอบเลยนะ
ก็ยังกรอบอยู่
มันอาจจะนานเกินไปหรือเปล่าเท่าไหร่นะคะคุณอ๋อสองชั่วโมง
พี่คุยกับใครอะ
สองชั่วโมงพอ
อะไรนะ
คะ
ลองดูกันว่ากล้วยทอดหรือฟันปลอมฉันจะหักก่อนกัน
<laughs>
มา
แม่มึง
มาเดี๋ยว
มึงอร่อย
อะไรนะอะไรอร่อยนะเมื่อกี้
ลองคุยกับไมค์เลยอะ อ๋อพี่รู้
อืมชิมชิม
ทีมงานทั่วไปเขาจะไม่รับนะจะบอกว่าผมทำงานอยู่ครับ
ใช่ เนี่ยลองใจมึงกินไปเถอะลองลองลอง
เอาไปเถอะลูก ลิ้นลิ้นแตะไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้ ได้ไหมแม่
ไม่เคยกินของดีแบบนี้เลยไหม โอ้โห
ปลอมมากปลอมมาก
ทำไมตาแข็งเลยนะ
แสดงไม่ดีหนูไม่มีพรสวรรค์เรื่องนี้นะลูก
อย่างนี้พี่โอ๊คก็จะให้อลินอลันกินนะ ของทอดของกรอบ
กิน
เอาจริงเขาจะไม่ให้อบกินหรือเปล่า
อย่างเงี้ย
พี่โอ๊คอะให้กินนะแต่ให้กินชิ้นเดียวมึงเป็นไปได้หรอ
เป็นไปไม่ได้อย่างที่เขาบอกว่าเขามีบริการ Delivery แล้ว
งั้นพี่ว่า พี่อ๋อง
ใช่
อุ้ยน่ากิน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ซึ่งแต่ละอันเป็นอะไรบ้างที่ฉัน
โอ้ยข้าวคลุกกะปิเหรอยาย
ไหนยายดู
อันนี้เป็นข้าวคลุกเคย
กล่องเขาแบบแยกสัดส่วนไม่แบบไม่เละเทะ
เนี่ย ข้าวอันนี้เป็นของโปรดของฉันเป็นกระหนุ่มผัดพริกคลุกคลิก
มาก ไหนไหน อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นกับหรือเปล่า
วิ
มันคือเส้นข้าวซอยผัดหมูกรอบพริกเกลือ
กลิ่นมันดีมากเลยนะดูแบบแซ่บลองสิ
เดี๋ยวมันคือเส้นข้าวซอย
ที่ม้วนเส้นคืออะไรจะกินเหรอ
แล้วก็มาผัด
ไม่ไม่ให้ดู
อันแล้วก็ไข่ครอบ
ไข่ข้าวคืออะไรอ่ะ
ไข่ครอบจะเป็นไข่เค็มแดงที่แบบ
อุ้ยเเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอ่ะขอกินได้ไหม
ตาย
ได้ได้สิฝากไว้เลย
เฮ้ยเธอมันหยุ่น
ใช่ใช่ใช่เอาไปคลุกข้าว
อ่ะ เอาคุย
แม่จ๋าแม่จ๋า
อุ้ยตายแล้ว <clears throat>
มึ
คุณแม่
ง
คุณแม่คะคุณแม่
มันมันไหมมันมันไหม
มันมาก อืมเขาเรียกว่า
มันคือไข่แดงเค็มที่เหมือนกึ่งสุกแล้วก็ไม่เค็มมาก
ใช่
อันนี้มึงกินต่อ
เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าอร่อยหรือเปล่า อือหือแม่
ถ้าอยากสั่งอรรถรสอย่างนี้นะคะสั่งยังไงนะยาย
ถ้าเกิดว่าอรรถรสก็คือมาได้ที่สุขุมวิทสามสิบเก้าถ้าเข้าทางเพชรบุรีจอดที่จอดรถรางเข้าทางสุขุมวิทจอดไบโอเฮาส์แต่ว่าถ้าเกิดครบรถเนี่ยตอนนี้สั่ง
อยู่ที่จอดรถ
Instagram เนี่ยครบ road ถ้า Facebook ก็ at ครบ road
รวบรูป
ไลน์เนี่ยก็คือ at ครบ road
มึงว่าคนจะจำได้ไหมเขาตัดไข่ยังไงวะ
แล้วก็ยังมีเครื่องดื่มด้วย
อันนี้เป็น
ชาเย็น
อยู่ในครบรถเหมือนกันชาเย็น
อันนี้คืออะไรที่มันวิ่งอยู่ข้างในเนี่ย
บุก
บุกอ๋อบุก
บุก
จุบเหมือนเยลลี่
โกโก้บุกกาแฟบุก
ค่าศึกบุก
ไม่ใช่
อ่ะ
คือสมมติทำงงทำงานอยู่สั่ง Delivery ไปเนาะได้ทั้งเครื่องดื่มได้ทั้งอันนี้
ค่ะ
อันนี้วันใหม่
สวัสดีค่ะ
หนูกินลูกชุบไปเยอะแล้วแบบวันนี้
ลูกชุบเหลือไหมลูก
ลูกชุบมีเหลือไหมเอามาให้น้าหน่อย
ไม่อยาก
ชิ้นใหญ่ที่หนูทำเป็นพิซซ่าเหรอ
กับอีกอันหนึ่ง
เกิดที่เป็นก้อนเนี่ยเหรอ
เป็นความสำคัญของระหว่างพี่
ปั้นก้อนอะไรอะลูก
กับพี่สะใภ้
สะใภ้
เหรอ
ก็ต้องทำเป็นดีกับน้องสามี แม้ในใจแต่อีกเรื่องหนึ่งนะ
เพราะว่าแม่สามีก็นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยไง
ทำไม
ใช่
ทำไม
ก็ต้อง
นี่ก็เป็น
อ่ะ
behave ตัว
สะใภ้ที่
เรา
เอง
ดี
สามัคคีกันจะตายเนาะจับมือกันสิเห็นไหม
บอกความจริงเขาไปลูกว่าครอบครัวเราต้องการเขาไหม
ไปทำแซงว่ากันค่ะ
ค่ะ
เราจะเข้าไปในครัวของเขาซึ่งปกติร้านเขาไม่ให้ใครเข้าหรอก
ร้านไหนก็ไม่ให้เข้าทั้งนั้นแหละโอบแต่เราจะเข้าตลอด
อันนี้เป็นอะไรคะพี่
ปลาดุกฟู
เวลาทำปูเราคือเป็นปลาดุกย่างเรายีด้วยส้อมใช่ไหมคะ
อ๋อนึ่
อ๋อ
ปลาดุกไปนึ่งแล้วเอาปลาดุกที่นึ่งไป
ง
ไปทอด
ทอดอีกทีดังนั้นมันก็จะทำ
อุ้ยทำยากจังเลยอ่ะก็กินกินไปเถอะแม่
อันนี้อะไรจ๊ะ
ทอด
อันนี้เป็นน้ำซอสค่ะแซงว่า
ซึ่งพี่จะไม่บอกสูตรหนูใช่ไหม ไม่บอก
และยางวงเนี่ยไว้ทำอะไรคะยางวงเนี่ย
อ๋อ
ไว้ดีดเวลาที่ยุ่ง
ไม่แล้วฉันเห็นเป็นยังงงใช่ไหมอ๋อ เอาล่ะพอได้ของตามนี้พี่ก็จะยำ
เริ่มทำ
อยากให้คุณปวีนุชได้ทำการทอดปลา
พี่ค่ะขอดูในกระมังก่อนค่ะ
นี่นี่คือปลาดุกที่เมื่อกี้เราไปนึ่งแล้วไปยี
ปลาดุกเนี่ยไปนึ่ง
อ๋อ
แล้วจะเอาลงไปทอด
ทอดให้ดูหน่อยจ้า
กระเด็นไหมคะ ไม่กระเด็นหรอก
แล้วก็ตะกุยตะกุยตะล่อมตะล่อม
ตอนรอบให้มันเป็นวงวงอุ้ย
ตะล่อม ไม่
อุ้ยยาย
เขาดูเซียนมากอ่ะ
เออเขาเป็นพ่อครัวมึงมึงตุดลงแป้งปะ
อุ้ยเป็นแพรเลยอ่ะ
อันนี้คืออยากให้อยากให้เพื่อนลองทำ
นี่ไงเป็นแพรแล้ว
อากี้ลองทำกี้ลองทำ
เออเออเออ
มึงอย่าตกไปนะ
ตักอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออนางเป็นคนคุกกิ้งนะ
อ่า นะ ตอนนี้ได้มองนะครับตะหลิวยังไม่โดนปลาดุกเลยนะครับ
ไม่โดน
มึงมึงคางไหลปะ
กี้ได้แล้วมึงไม่แล้ว
กลับได้แล้วกลับได้แล้วกลับได้แล้วเดี๋ยวมากวนร้านฉันเยอะปวดหัวจะขาย
กลับเหรอ
เรียก
ของ
วิดีกี้เอามาเลยกี้เอามาเลย
วันนี้นะคะขอจบรายการคุณฤทธิ์แค่นี้
มึงมึงเขาฟ้อง เรารู้วิธีทอดวิธียีละแล้วเหลือวิธียำเรียนเชิญค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่พวกเครื่องก่อน
ใส่ก่อนด้วยอะไรอ่ะ
ไปเครื่องปิ้งขนมปังได้ไหมคะเป็นใส่เครื่องต่างๆ
สักพักเขาโยน
ใส่เครื่องใช้
มึงอย่าคิดว่ามึงเป็นหุ้นส่วนร้านมึงจะทำ
เออ
แล้วมึงจะมีสิทธิ์ทำอย่างนี้กับกู
อะไรก็ได้ ใช่มึงไม่ค่อยได้เขา
มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครอ่ะพี่เอามีดไว้เลยค่ะ
แล้วก็ใส่กุ้ง
ใส่ทุกอย่างนั่นแหละถูกไหมล่ะ
ใช่
ไหนขอดูคำว่ากุ้งที่ยีหน่อยนะคะ
ใช่
มันคือยี
มันเหมือนการยีมันคือ texture เนาะ
มันมันมันต้องแบบเอาเอาซ่อมมาตะกุยตะกุยหลังกุ้งอย่างนี้
ตะกุยตะกุยเช็ค
แล้วก็ใส่ปลาดุก
คลุกเบาๆ
ปลาดุก
ที่คุณอาจารย์ก็สอนมาให้ทำอย่างนี้ด้วย
ยังไงคะคุณป๋อมแปม
มันไม่ได้แบบสไตล์ยำแบบเคาะ
ไม่ใช่
เคาะอย่างเงี้ย
มาเออมันคลุกหย่งอยู่
มันจะทำให้พวกปลาดุกอะไรพวกนี้มันช้ำเครื่อง
อ๋อมีหน้าตอนเรากินมันถึงสดชื่นอันเนี้ย
ค่ะ ใช่ พอแล้วเนาะ
พอแล้วล่ะ
แล้วอันนี้ไว้แต่งหน้าใช่ไหม
อ๋อจะตอบ
แต่งหน้ามาสิมาจะทำให้เอามา
แป๊บหนึ่งนะคะ
<laughs>
<laughs> แหม
ดี
แต่น้ำลายมันก็ออกอยู่ดีอะ
ใช่
นะ
ถึงแม้จะกินมาแล้วก็ตามอะ
อย่างน้อยเราได้วิธีการทอดปลากลับไปเป็นแบบเสน่ห์ปลายจวักของเราละแต่ถ้าอยากกินดีๆมาที่อรรถรสนะคะซอยสุขุมวิทสามสิบเก้าหรือว่าจะสั่งครบรสก็ได้
ได้
ร้านนี้นะคะก็คือว่าจะให้แขกส่วนหนึ่งแล้วที่เหลือเก็บไว้กิน
<laughs> เดี๋ยวเราออกจากครัวดีกว่าเพราะตอนนี้ออเดอร์แน่นแล้วเราทำไม่ได้เพราะอะไรรอเรา
นี่
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะค
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณคุณพีค่
ะ
ขอบพระคุณนะคะ
ะ
ยายแปะป้ายที่ไหนได้บ้าง
ดูสิแบบปะมีตรงนู้นก็ได้นะเอามา
แต่
<laughs> คือปกติไปร้านอื่นเนี่ยฉันต้องแอบแปะ
แต่ว่าเป็นเพื่อนกัน
พูดตรงๆเลยละกันแปะตรงไหนได้บ้าง
นี่ นี่มีประตูนูนเนี่ยเวลาคนเดินผ่านมาจากตรงเนี้ยเขาก็จะผ่านฟุตปาฟุตพาทนี้
อ่าเอออ่ะตรงนั้นได้ เธอสัญญาก่อนได้ไหม
ว่า
ว่าไม่ใช่พวกฉันกลับแล้วเธอดึงออก
อย่าให้ฉันรู้นะ
ฉันไม่ดึงอยู่แล้วแต่ฉันไม่แน่ใจหุ้นส่วนฉัน
ที่อื่น
เดี๋ยวฉันแปะจากตรงนี้ฮะคนผ่านไปผ่านมาก็คือจะได้เห็นก่อน
อ่ะ
ไหนลองเทสซิว่าเขาเห็นไหม
นี่ ได้ เขาน่าจะเห็นไหม
เย่ อีบ้า เอาออกมา
เขาจะเห็นไหม
เกลียด
เอาอยู่ไปตรงไปตรงนี้
อาอาแปะไปก่อน
เออนี่
โอ้ย
เย
ร้านคุณพี
้
มากินมากิน
วันนี้เซเลบเยอะมากไม่มีค่าตัวให้ใครเลยขอบคุณยายแป๋มค่ะ
ยินดีมากเลยแวะมาทานข้าวกันหน่อยสิเพราะว่าทุกวันนี้กินข้าวริมหน้าต่างคนเดียวแล้วก็เกากระจกไปแล้วก็แบบ
ขอบคุณคุณปอมแปมนะคะ ไม่จริงฉันไม่เคยเห็นเธอที่ร้านนี้เลย
เหงาเหรอ
ฉันซ่อนอยู่
เธอไม่เคยอยู่ร้านนี้ฉันเห็น
ฉันเกากระจกที่คอนโดฉันก็ได้
ฉันไปกินอะไรต่อก่อนละกัน
ได้ได้
บ๊ายบายเจอกันนะคะอยากให้ไปร้านไหนแจ้งความมาฉันเอาต่อเกิดเหตุ
มากดไลค์กดแชร์คลิปของพวกเรากันได้ถ้าชอบพวกเรานะคะหรือว่าถ้าเกิดใครที่อยากดูรายการดีๆของนางแมวป่าก็ไปที่ช่องนางแมวป่าแล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ
อย่าวันนี้ลาไปก่อนสิบปีค่ะ
ถูกต้อง ชอบพวกเราก็กด subscribe ไม่ชอบพวกเราเขามีปุ่ม dislike ให้อยู่แล้ว
ไม่ไม่ suggest เขา
มามา
ไม่ suggest ไปค่ะ
อรรถรส
ตรงไหนดีอะมุมไหนดีอะ
ดูดิเราดูเขาแต่งตัวแล้วเรา
พี่เกมคะถ่ายด้วยกัน
บ้าพี่อ้อมคิดมากไปแล้ว
ย้อนป้าย้อนป้าย้อนจ้าย้ายมุมจ้า
เออ
อ่ะพี่มอสพี่อ้อมตรงกลางจ้า และเป็นภาพเหมือนไทยรัฐเจ็ดคนอะ
ทำอะไรทำท่านะ
ทำแอปให้พี่อ้อมด้วย
แอปแต่งหน้าเหมยตูไหมคะพี่
เอาตั้งน้ำเหมยตู
เอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่มอสพี่อ้อม